ครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็เจอกันกับบรรยากาศภายในสวนนี้แล้วครับสำหรับวันนี้ก็จะพามาดูกิจกรรมภายในสวนของผมเช่นเคยครับว่าผมทำอะไรไปมั่งครับ ก็คือผมไปซื้อต้นมะเขือ ยาวแล้วก็พริกครับเป็นพริกกะเหรี่ยงครับมาสองต้นครับ ก็ไม่ได้เพาะเองครับ เพราะว่าอาศัยความสะดวกสบายครับ ไปซื้อที่เขาเพาะมาเรียบร้อยครับ มันจะอยู่ในถุงดำครับ สังเกตดูว่าทุกวันนี้ เวลาเขาเพาะต้นไม้ขายเขาก็จะมีวัสดุปลูกที่เบาครับ ก็คือไม่ได้ใช้ดินล้วนๆครับ ก็จะใช้เป็นพวกขุยมะพร้าวหรือว่าเป็นแกลบล้วนๆครับ แกลบดิบครับ เอามาปลูกครับ มันก็จะเบาครับ เวลาเราเคลื่อนย้ายหรือว่าเวลาจะยกหิ้วไปในที่ต่างๆครับ แต่ว่าข้อเสียของวัสดุปลูกแบบนี้ครับ เวลาเราเอามาปลูกลงดินครับ เวลานานๆไปครับ ถ้าเกิดต้นไม้เราโตครับ ถ้ามันไม่ตายครับ <laughs> ถ้าเราปลูกรอดครับ มันพวกแกบพวกวัสดุปลูกพวกนี้ครับ มันก็จะย่อยสลายครับ มันก็จะเป็นโพรงครับ รากไม้ก็จะไม่มีที่เกาะครับ ไม่มีดินครับ เพราะฉะนั้นวันนี้ผมก็จะมาแนะนำวิธีปลูกต้นไม้ที่เราซื้อมาครับ ที่มีวัสดุปลูกเป็นพวกขุยมะพร้าวล้วนๆหรือว่าเป็นแกบล้วนๆครับ ว่าทำยังไงปลูกแล้วมันจะได้ทนทานอยู่กับเราได้ไปนานๆครับ
นี่ครับก็ฉีกถุงออกอย่างนี้ครับ ค่อยๆฉีกครับ นี่ครับมันจะมีรากแล้วก็แกบครับ ก็เอาจุ่มน้ำแล้วก็เขย่าครับเขย่าเบาๆครับ อย่าทำแรงครับ เดี๋ยวรากมันขาดครับนี่ครับมันก็จะเหลือรากอย่างนี้ครับ ประมาณนี้ครับแล้วเราก็จะไปวางในหลุมครับแผ่ๆรากมันออกให้รอบๆลำต้นครับ แล้วก็เอาดินกลบครับนี่ครับ
ครับก็หลังจากที่เราล้างแกลบที่ติดกับรากมันครับ ให้ออกมากที่สุดครับ เหลือแต่รากแล้วก็จะไปวางลงในหลุมครับ แล้วก็ค่อยๆแผ่รากมันออกครับ วางลงไป แล้วก็หาดินมากบครับ กบลงไปอย่างแผ่วเบาครับ พยายามอย่าให้รากมันขาดหรือว่าสะเทือนหรือว่าช้ำครับ ตั้งต้นให้มันตรงครับ ก็กบง่ายๆอย่างนี้เลยครับ
นี่ครับก็ประมาณนี้ครับ
หลังจากนั้นก็จะรดน้ำครับ ให้มันชุ่มชื้นครับ ให้ดินกับรากมันผสมผสานกันครับ แล้วก็ นำฟางครับ มาปิด ข้างบนครับเพื่อที่จะ รักษาความชุ่มชื้นครับ แล้วก็รดน้ำให้ชุ่มชื้นครับ หลังจากขั้นตอนนี้ มันก็น่าจะเสร็จครับแต่ว่าของผมยังไม่เสร็จครับก็คือผมต้องหา ทางมะพร้าว แห้งๆครับเพื่อเอามาปิด ฟางอีกทีนึงครับปิดโคนมันไว้ครับเพราะว่าที่สวนผมมันมีไก่ครับ ไก่ป่าครับไม่รู้มาจากไหนครับ <laughs> มาชอบมาเขี่ยครับ เขี่ยโคนกระจุยกระจายหมดครับก็ ต้องใช้วิธีนี้ครับเพื่อที่จะป้องกันครับไม่งั้นต้นไม้ก็คงไม่รอดครับ ก็จะหาอะไรที่หนักๆทับๆไว้หน่อยครับ ก็เป็นอันว่าเสร็จเรียบร้อยครับสำหรับ ขั้นตอนการ ปลูก พริกกะเหรี่ยงของผมครับแล้วก็มะเขือยาวครับ แล้วก็ขั้นตอนที่สำคัญครับที่ลืมไม่ได้ก็คือ เรา ต้องตัดใบที่มันเยอะๆออกครับให้เหลือ ให้เหลือใบน้อยๆครับเพื่อที่จะ ลดการคายน้ำของต้นไม้ครับ เพราะว่าต้นไม้ที่เราปลูกใหม่ๆถ้าเราไม่ทำอย่างนี้ครับมันชอบเหี่ยวครับ เพราะฉะนั้นก็ อย่าลืมตัดใบมันออกนะครับแต่ไม่ต้องตัดหมดนะครับตัดออกพอประมาณนี้ครับให้เหลือยอดๆมันไว้มั่งครับเพื่อที่จะ ปรุงอาหารครับ สำหรับใครที่ยังไม่เคยลองปลูกวิธีนี้ก็ลองไปทำดูได้ครับเอาไปทดสอบทดลองดูครับ ส่วนว่าจะสำเร็จหรือว่า รอดตายหรือไม่ก็ขึ้นอยู่กับความพิถีพิถันเอาใจใส่ของแต่ละคนครับ แล้วก็แล้วแต่ บุญวาสนาที่ได้ทำมาตั้งแต่ชาติปางก่อนครับ <laughs> สำหรับผมก็ ใช้วิธีการปลูกแบบนี้ มันก็รอดมาหลายรอบก็เลยนำวิธีและก็ขั้นตอนการปลูกแบบนี้มาให้ได้ดูกันครับเพื่อเป็นแนวทางในการปลูกต้นไม้ของใครหลายๆคนที่เพิ่งจะเริ่มหัดปลูกต้นไม้ครับครับ ความสุขที่ได้จากการแสวงหาชื่อเสียงลาภยศเงินทองบางทีอาจเป็นเพียงแค่มายาครับแล้วความสุขที่แท้จริงอยู่ที่ไหนอยู่ภายในและอยู่ใกล้ๆตัวเราครับตราบใดที่โลกยังไม่หยุดหมุนแล้วชีวิตยังต้องดำเนินต่อไปทุกๆสิ่งที่มีอยู่มากมายล้วนแล้วต้องกลายเป็นอดีตครับก็รู้จักความพอดี ไม่ซีเรียสกับชีวิตและอย่าไปยึดติดมากเกินไปอะไรๆก็ดูดีไปหมดสำหรับคลิปนี้ก็คงต้องขออำลากันเพียงเท่านี้ครับก็ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านจงโชคดีมีความสุขแล้วก็จงรวยทุกๆท่านครับสวัสดีครับ